สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่คุณป้านะคะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมีผ้าโฮลนะคะ หลายๆสีเลยนะคะ คือสีก็ดูแล้วก็แบบสดใสมากเลยนะคะ ทั้งสีทอง สีม่วง สี เอ่อ จะมอง จะมองเป็นม่วงแดงก็ได้นะคะ สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ มีหลายแบบเลยอะค่ะ แล้วก็ทุกๆผืนน่าจะมีเจียด้วยนะคะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ ถูกใจมากไหมคะ สำหรับผ้าโฮลนะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์เลยอะค่ะ นะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์แท้ๆเลย แล้วก็ทอสามตะกอนะคะ สนใจทักทายได้เลยค่ะ ทั้งผ้าโฮลริมแดงนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นผ้าหนาด้วยนะคะ หนาจริงๆค่ะ ผ้าโฮลชุดนี้นะคะ ทักทายได้เลยนะคะ สนใจน่าจะถูกใจบ้างมั้งคะ นะคะ ก็ราคาติดตามนี้เลยนะคะ อยู่ในคลิปนี้เลย แล้วก็เบอร์โทรก็ตามนี้เลยค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ทั้งสีน้ำตาลนี่นะคะ หลายแบบน้ำตาลเข้ม น้ำ น้ำตาลอ่อนนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นผ้าหนาด้วย หน้าผ้าก็หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นมาตรฐานเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน หรือจะออกสีฟ้าเข้มไหมคะ สีน้ำเงินดีกว่าค่ะ สวยนะคะ เป็นโฮลแบบลายถี่นะคะ อันนี้ก็สีดำค่ะ มีเจือยเหมือนกันค่ะ นะคะ ทุกผืนมีเจือยนะคะ ค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าระเบ้อหรือผ้าลายราชวัตรนะคะ ตัวนี้จะมีหน้านางนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ อันนี้ไหมกระรอกค่ะ ไหมกระรอกควบ ควบสองเส้นนะคะ นะคะ ราคาไม่แพง เฉดตามนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ ผ้าอันลุยซีมค่ะ ออกสีทองเขียวนะคะ ทักได้นะคะ